อิสราเอลปล่อยน้ำท่วมอุโมงค์ฮามาสเจอจรวดสวนฐานทัพ IDF ในกาซาขณะที่สหรัฐมีการส่งเครื่องบินลำที่ 7 โพนาวิกโยธินหลายพัน จากเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2566 Blockdit World Update ได้มีการออกมาเปิดเผยหลังจากการสงบศึกชั่วคราวในความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์สิ้นสุดลงเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม การเผชิญหน้าระหว่างทั้งสองฝ่ายก่อปะทุขึ้นอีกครั้ง ทั้งนี้ในเว็บไซต์ Top War ยังระบุอีกว่า IDF กลับมาดำเนินการทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ต่อพื้นที่ที่มีประชากรในฉนวนกาซาซึ่งก่อนหน้านี้ส่งผลให้พลเรือนชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตประมาณ 16,000 คน เมื่อมานี้มีรายงานว่ากองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลเริ่มที่จะทำน้ำท่วมอุโมงค์ฮามาสโดยตรงในเมืองกาซาขณะที่กลุ่มชาวปาเลสไตน์ไม่ได้ทำให้การต่อต้านอ่อนแอลง รวมถึงการโจมตีด้วยขีปนาวุธในดินแดนอิสราเอล เมื่อวันก่อนมีรายงานเกี่ยวกับการโจมตีเมืองไฮฟาและเอชเคลอน ในวันนี้ตัวแทนของฝ่ายทหารของฮามาสเขียนบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเกี่ยวกับการยิงจรวดโจมตีฐานทัพอิสราเอลรามซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับฉนวนกาซากองทหารปาเลสไตน์ยังมีการประกาศโจมตีคิบบุตซิมของอิสราเอลซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับฉนวนกาซาโดยเป็นที่น่าสังเกตว่า IDF ยังไม่ได้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการโจมตีสถานที่ทางทหารของตน ข้อมูลที่เผยแพร่โดยสื่อตะวันตกเกี่ยวกับความตั้งใจของอิสราเอลในการทำให้อุโมงค์ฮามาสท่วมใต้ฉนวนกาซาได้รับการยืนยันแล้วกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลเริ่มปฏิบัติการท่วมที่พักพิงใต้ดินของขบวนการปาเลสไตน์โดยกองทัพอิสราเอลติดตั้งเครื่องสูบน้ำทรงพลังบนชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งเริ่มสูบน้ำเข้าไปในอุโมงค์ตามที่ระบุไว้ก่อนหน้านี้ระบบประกอบด้วยปั๊มน้ำจำนวน 5 เครื่องที่ติดตั้งในพื้นที่ค่ายผู้ลี้ภัยอัลซาตีทางตอนเหนือของฉนวนกาซาซึ่งท่อที่เข้าไปในอุโมงค์ได้รับการปกป้องโดยทหาร IDF ตามการคำนวณของกองทัพอิสราเอลอัตราน้ำท่วมในอุโมงค์โดยที่ปั๊มทั้งหมดทำงานอยู่จะทำให้กลุ่มฮามาสสามารถอพยพตัวประกันที่อยู่ใต้ดินได้ก่อนหน้านี้สื่อมวลชนอเมริกันเปิดเผยว่ามีการเสนอทางเลือกในการทำน้ำท่วมอุโมงค์ฮามาสในช่วงเริ่มต้นของความขัดแย้งปาเลสไตน์และอิสราเอลเนื่องจากกองกำลังป้องกันอิสราเอลประสบปัญหานี้มามากกว่า1ครั้งในเวลาเดียวกันอิสราเอลยังคงไม่ทราบความยาวของอุโมงค์ทั้งหมดความลึกและพื้นที่ที่อุโมงค์ทอดไปถึงและการดำเนินการตามสถานการณ์นี้ก็ล่าช้าเนื่องจากการปรึกษาหารือเกี่ยวกับผลกระทบของน้ำทะเลที่มีต่อดินและน้ำใต้ดินหน่วยข่าวของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล IDF รายงานเครื่องบินอีกลำจากสหรัฐที่บรรทุกอาวุธทางทหารอาวุธและกระสุนที่ผลิตในอเมริกาลงจอดที่สนามบินแห่งหนึ่งของอิสราเอลเป็นที่น่าสังเกตว่านี่เป็นเครื่องบินลำที่ 7 ที่บรรทุกผลิตภัณฑ์ทางทหารของอเมริกานับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซาซึ่งสื่ออาหรับรายงานว่าตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคม 2566 อิสราเอลได้รับสินค้าทางทหารจากสหรัฐมากกว่าประมาณ1ราวพันตัน เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ การจัดหายุทโธปกรณ์ทางทหารให้กับอิสราเอลเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เสียงข้างมากของพรรครีพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎรแห่งสหรัฐอเมริกาปฏิเสธที่จะลงคะแนนเสียงให้กับแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนที่เสนอโดยฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนสมาชิกรัฐสภาอเมริกันวิพากษ์วิจารณ์ทำเนียบขาวที่ให้ความสำคัญกับความขัดแย้งในยูเครนมากเกินไปและเรียกร้องให้พวกเขาแสดงความสนใจมากขึ้นต่อปัญหาภายในของสหรัฐเช่นการปกป้องชายแดนติดกับเม็กซิโกจากการรุกล้ำของผู้อพยพผิดกฎหมายแต่สหรัฐไม่ปฏิเสธที่จะให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่อิสราเอลเพื่อช่วยเหลืออิสราเอลสหรัฐได้มีการจัดกำลังกลุ่มโจมตีโดยเรือบรรทุกเครื่องบินของตนทันทีโดยทำหน้าที่สำรองเช่นเดียวกับนาวิกโยธินหลายพันนายโดยสื่ออิหร่านอ้างว่าสหรัฐยังมีส่วนร่วมในปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซาอีกด้วย